โอเค สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Army My God กับเกม Superkickoff และโค้ชฟูจิโตะนะครับผม วันนี้เนี่ย เนื่องจาก EP ที่แล้วเนี่ย เราได้ตกรอบ เอฟ เอ ครับนะครับ ผมเลยมีความคิดว่าอยากจะเสริมนักเตะหน่อยนะ ซึ่งนักเตะที่ผมจะเสริมในวันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งของกองกลางนะครับผม เป็นตำแหน่งที่สำคัญอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับของทีมฟุตบอลนะ เป็นตำแหน่งที่คอยแบบช่วยขึ้นมาเติมเกมรุกลงมาช่วยรับเนาะ ลงมาช่วยเกมรับนะครับ อืม ซึ่งนักเตะที่ผมจะซื้อเนี่ย ผมมีในใจไว้แล้วนะ เป็นนักเตะดาวรุ่งนะครับผม ผมอยากจะปั้นดาวรุ่งหน่อยนะฮะ ซึ่งผมให้เอเจนต์เนี่ยไปดูราคานักเตะไว้แล้วเนาะว่ามันเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูเลยครับว่านักเตะคนนั้นเนี่ยจะเป็นใครนะฮะ โอเคครับผมก็นักเตะที่เราจะซื้อนะฮะก็จะเป็นเจ้าหนูคานี่ชูเวเมกานะครับ อายุเพียง สิบแปด ปีเนาะส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ ราคาไม่แพงมากนะฮะหกล้านปอนด์นะฮะ เป็นราคาที่เขา ตั้งราคาตลาดไว้เนาะ ส่วนราคาที่เชลซีเชลซีจะเรียกเนี่ยอยู่ที่ประมาณแปดล้านหนึ่งแสนปอนด์นะครับผม ผมไปอันนี้มาแล้วนะ เอเจนต์ไปดูมาแล้ว เดี๋ยวเราไปเสนอราคาเขาแล้วครับผม ผมจะให้เขา แปดล้านหนึ่งแสน หนึ่งร้อยนะฮะ ให้เขาแถมแถม โอเค แล้วเขาได้มาแล้วผม คานี่ชูเวเมกาขอมาต้อนรับเข้าสู่ทีมเลสเตอร์ซิตี้นะครับผม มาแล้วครับผมชูเวเมกานะ ซึ่งผมอาจจะให้เขา ลงเป็นตัวจริง หรืออาจจะเอาเขามา rotation นะครับ อาจจะสลับกับฮาวิบานเนาะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขายืนตรงไหนได้บ้างนะฮะ เดี๋ยวก่อนไปแข่งเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยครับ เดือนนี้เราจะเจอกับใครบ้างนะฮะ ซึ่งในเดือนนี้เนี่ยเราจะไม่มีแข่งในรายการอื่นเลยนะฮะ เพราะเราตกรอบไปหมดแล้วนะครับผม จะมีแข่งแค่ในลีกเดียวเท่านั้นนะ ก็จะเจอเป็นเวสต์แฮมยูไนเต็ด คริสตัลพาเลซ นิวคาสเซิล วูฟแฮมตัน แล้วก็ลีดนะครับผม เรามาเอาชูเวเมกาไปใส่ตัวจริงครับ เอ่อ ขอเป็น rotation กับฮาวิบานแล้วกันเนาะ จัดเขาก่อน ไม่แน่ใจเหมือนกันให้เขาอยู่ตำแหน่งเล่น เขาจะเล่นแบบกลางกลางรุกกลางรับหรือเปล่าเนาะ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเล่นตำแหน่งไหนนะ รู้ว่าเป็นกองกลาง มาครับเกมแรกครับ เจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะฮะ ที่สนามคิงพาวเวอร์ครับ แล้วชูเวเมกาโดนใบเหลืองไปก่อนเลยฮะ นาทีที่สิบสี่ ส่วนคู่อื่นๆก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ยิงไปแล้ว หนึ่งศูนย์ นะฮะ เชลซียิง หนึ่งศูนย์ อาร์เซนอลยังเสมออยู่นะฮะ แล้วจบครึ่งแรกครับผม เรายังเสมอกับเวสต์แฮมอยู่นะฮะ โอ้แล้วเหนื่อยครับ โซยุนจูเหนื่อย แค่ประตูเราก็เหนื่อยนะ สมัยขึ้น เปลี่ยนแค่กองหลังก่อน ต้องเปิดมาต้องคว้าสามแต้มเลยหรือเปล่า จะทำได้ไหมเนี่ย โอ้แต่กลับเป็นเสมอก่อนนะครับผมนัดแรกเนาะเสมอกับเวสต์แฮมนะฮะ ต่อไปครับผมเจอกับนิวคาสเซิลนะฮะเราอาจจะต้องให้เวลาชูเวเมก้าปรับตัวกับทีมก่อนนะครับผม เขาเขาก็เขาเพิ่งมาใหม่นะฮะ นี่เดี๋ยวผมเอาสำรองลงไปเล่นบ้างเนาะ เอาเป็นเจมี่วาร์ดี้ลงไปเล่น เอ็น เค แทน เอ็น เค เทียแล้วนะ เกมที่สองครับเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะฮะที่เซนต์เจมส์ปาร์คนะฮะ นิกโป๊ปก็เซฟไปก่อนเลยนะออกแรงเหนื่อยหน่อย คือถ้าแบบจบเกมจบโอ้แล้วอาร์เมรอนครับ ยิงขึ้นนำให้คริสตัลพาเลซก่อนนะฮะ แล้ว ฟิมิโน่เหนื่อยเอาเป็นเอ็นเคเทียลงมาแทนแล้วนะ กองหลังไทรอนมิงก็เหนื่อยครับ คือผมจะบอกว่าแบบถ้าจบซีซั่นเนี่ย ถ้าคะแนน ที่ทีมอยู่มันไม่ดีนะ ก็ผมก็ขอโทษด้วยนะครับ ผมก็ทำเต็มที่แล้วนะครับผม พยายามเสริมนะนะ ต้องไปลุ้นกันในประมาณ สองสาม อี พี สุดท้ายนะฮะ จบเกมครับผม โอ้เราก็ แพ้นิวคาสเซิลไหมฮะ ส่วน เอฟ เอ ครับก็จบเหมือนกันครับ เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ ได้แชมป์ไป ก็สุดจริงๆฮะ ยุคของเทนฮากในชีวิตจริงก็สุดเหมือนกันนะครับผม อ่ะ ไปดูเกมต่อไปกันต่อเลย เจอกับวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ เกมต่อไปครับผม เจอกับวูฟแฮมตันนะฮะ ผมเอาเอ็ดเวิร์ดเอ็นเคเทียลงมาแทนเจมี่วาร์ดี้เนาะ ฮาวิบานก็สลับกับชูวิเมก้าครับ ชูวิเมก้าเนี่ย ต้องให้เวลาเขาปรับตัวจริงๆแหละ อืม มาครับ เจอกับวูฟแฮมตันนะ นัดที่ยี่สิบแล้วนะ ของพรีเมียร์ลีกอ่ะ เหลือประมาณสิบแปดนัดนะครับผม แล้วไทรอนมิงครับ ยิงขึ้นนำไปก่อนนะครับผม นาทีที่สิบเก้าฮะ เลสเตอร์ซิตี้นำแล้วครับผม เดี๋ยวครึ่งแรกกันก่อนครับ เลสเตอร์ก็ยังนำอยู่ฮะ จากลูกยิงของไทรอนมิง ส่วนคู่อื่นก็ ทรงๆกันไปครับ โฟกัสแค่คู่เรา อุ้ย แล้ว ใครเจ็บแล้วนี่อ่ะ ฟูลแบ็กเจ็บ ไม่เป็นไร เรามีฟูลแบ็กเสริม โอ้ แล้วฮาวิบานกับชาลอมบาครับ โอ้ย ยิงให้เป็น สามศูนย์ นะ ก็ชนะวูฟแฮมตันไปได้ครับ ต่อต่อไปเป็นเจมส์จัสตินนะฮะ ที่บาดเจ็บในนัดนี้ไปนะฮะ ต้องพักถึงสองนัดเลยนะฮะ ไม่ได้ครับ แต่เรามีฟูลแบ็กเหลืออยู่แล้วครับ สลับกันได้เนาะ ต่อไปก็เจอพาเลซครับ อยู่อันดับที่สิบเจ็ดนะฮะ เราอยู่อันดับที่สิบนะครับ อ๋อ ไทรอนมิงก็สลับกันเนาะ rotation กัน ช่วยอเมริกาต้องให้เอาซ้อมนี้ครับ โอ้ แล้ว เลสเตอร์ขึ้นนำไปก่อนเลยครับผม แล้วฟูมิโนมายิงทิ้งห่างครับ เดี๋ยวจบครึ่งแรกไปก่อนเลยครับผม นักเตะเราก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับเนี่ย ต้องเปลี่ยนเลยนะ ส่วนเฟมิโน่ก็ให้เขาเล่นอย่างนั้นแหละ ไม่เป็นไรหรอก ฝืนเล่นไปก่อน ผมไม่ค่อยไว้ใจเจมี่ดีแล้วเตเลมองครับ ยิงทิ้งห่างไปอีกครับผม ดูเหมือนเราจะเก็บสามแต้มได้แล้วนัดนี้ โอ้ยทิ้งไปอีกอ้าวแล้วเป็นฮาวิบานครับ โดนใบแดงไปนะฮะ โดนนาทีสุดท้ายนะครับผมใบแดงเนี่ย นัดต่อไปครับ เจอกับลีดแล้วต้องโดนแบนสองนัดครับ เป็นช่วยเมกาลงมาเล่นแทนก็ได้นะ ลองเอามาเล่นกลางรับดูดีกว่าครับช่วยเมกาเนี่ย ลองหาตำแหน่งที่เขาเล่นจริงๆดีกว่า เจอกับลีด เกมก็ไม่มีอะไรนะทรงๆไปเรื่อยๆเนาะ โอ้โฟมิเฟมิโน่เหนื่อยนะฮะ เอาเป็นเจมี่วาร์ดี้ลงมาเล่นแทนแล้วกันนะครับผม มาต่อเลย ครึ่งหลังครับ โอ้แล้วเป็นเตเลมองครับยิงขึ้นนำให้เลสเตอร์ครับผม แล้วยิงช่วง สิบห้า นาทีสุดท้ายนะครับ จบเกมครับผมเลสเตอร์ซิตี้ก็ชนะลีดไปได้นะฮะ หนึ่งศูนย์ครับ จากลูกยิงของเตเลมอง ก็ขึ้นปีใหม่แล้วนะครับผม ราคานักเตะก็อัพนะครับ overall นักเตะก็อัพเนาะ บางคนนักเตะก็ราคาตก บางคนก็ราคาขึ้นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอพักไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม